เลยนะคะ คือทางสภาจะให้เรียกของมูลค่า อ่าไม่เกินห้าแสนและแท็กแก๊งต่ำสุดสามมากสุดห้าค่ะ ทางคุณอ้วนนี่จะเรียกยังไงเอ่ย
ก็แม็กทุกอย่างฮะ
ทุกอย่าง คือจะเรียกเป็นเป็นเงินหรือเป็นทรัพย์สินอะไรดีคะ
ก็เอาเงินห้าแสนแล้วก็แท็กแก๊งห้าอันกันเลยครับ
คนที่จะพูดขออนุญาตให้เป็น shouting ด้วยนะคะ ใครได้ยินได้ยินเสียงเดนเนาะ
ครับผมได้ยินกันไหมเอ่ย
อ่าคือขณะเนี้ยนะคะ คือทางสภาจะให้ทั้งสองแก๊งนะคะทำการไกล่เกลี่ยกันเองก่อน สภาจะยังไม่เข้าไปเอ่อเข้าไปยุ่งนะคะ อ่ะลองไกล่เกลี่ยกันก่อนเลยครับ
อ่ะนิ่งๆได้เลยคุณแม่
หาจุดกึ่งกลางของระหว่างกันเดทว่ามันน่าจะดีนะ
นิ่งนิ่งๆแล้ว
คุณ
ขออนุญาตครับได้ยินไหมเอ่ย
แหลมหรือคุณอ้วนมาคุยไหม ได้ยินค่ะได้ยินเดทได้ได้ยิน
โอเค ครับเอ่อใครเป็นตัวแทนครับ
แทน
เดี๋ยวผมคุยเองก็ได้
ว่ามาเลยครับ
Thongsuk อ่ะเอาเลยอ่ะคุยกันเลยฮะ
ได้ครับ เอ่อเมื่อกี้ทาง Thongsuk เรียกเท่าไหร่นะครับ
สองล้านห้าครับ
เอ่อสำหรับความเห็นผมผมว่ามันเยอะไปครับกับสาเหตุที่เราตีกันตั้งแต่แรก ผมว่าเรื่องผิดใจเรื่องคำพูดผมว่ามันไม่น่าจะมี มูลค่าสูงขนาดนี้ครับเพราะอีก
เอ่อแป๊บหนึ่งครับพี่ว่าน่าจะต่อมอดึง
โอเค
เออว่ะยินนิ่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเจรจาต่อให้ไหมบอส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงียบจังวะพี่อ้วนเงียบจังวะ
ฮัลโหล
พี่อ้วน ฮัลโหล
แข็งใช่แล้วแหละ
อ่าฮัลโหลฮัลโหล
ตัวแข็ง
เรียบร้อย
ตอนนี้ตมเดือดด้วย
ไปแล้วนะ
ขอโทษนะคะพี่อ้วน อ๋อ ไปแล้ว
ใส่เข้า
ขอโทษทีครับพี่เดช
เอา
อ๋อ
จะลองพี่อ้วนว่าแกแบบยังรู้สึกตัวดีอยู่หรือเปล่า
ไปคุยเลยพี่ไป
ได้ครับ
เกลียดคุย
อ่าต่อได้เลยครับ
ครับผมว่า เอ่อ มูลค่ามันสูงเกินไปครับ
อ่าผมเรียกครั้งแรกไม่ถึงนะครับแต่ว่าคุณทำให้ผมเสียเวลาในสามวัน ทางว่าผมเองผมว่าภายในสามวันผมหาได้ครับสองล้าน
เอ่อผมหาไม่ได้ครับ
ก็คุณทำให้ผมเสียเวลาเองครับ
เอ่อผมคุยกันทีแรกเนี่ย วันที่เราคุยกันทีแรกเนี่ยผมว่า เราก็คุยกัน ตกลงกันแบบนึง เอาพี่อ้วนมาเอาไงครับ
เดี๋ยวผมคุยเองก็ได้ครับ
โอเค
ต่อได้เลยครับ
ก็คือตอนแรกข้อเสนอมัน มันน้อยกว่านี้ถูกไหมครับ
ฟังฟัง
ซึ่งตอนแรกอะทางฝั่งผมอะก็
ถูกต้องครับ
รับปากข้อเสนอนั้นไปแล้วถูกไหมครับ แต่ว่าสุดท้ายคุณก็ จบกันที่เราตีกันถูกป่ะฮะคุณมาตีแก๊งผมเพราะว่าโอเค
เอ่อ แก๊งคุณได้บอกไหมครับว่าผมขอเงินมาจำแล้วแก๊งคุณไม่ยอมจ่าย
เอ่อ อันเนี้ยทราบแล้วครับ แต่ว่าตอนนั้นมันไม่มีจริงๆครับ
ก็ผมบอกเลยครับ มันไม่มีนั่นคือทางของคุณเอง คุณต้องหาหน้าที่ของคุณคือหาหน้าที่เออเป็นหน้าที่หาเงินมาให้ผม ไม่ใช่ว่าผมไปหาหาเงินให้พวกคุณนะ
เอ่อผมไม่ได้บอกว่าจะให้คุณมาหาเงินให้ผม
ผมมองว่าอย่างนั้นนะ
แต่แค่ผมขอเวลาวันนั้นน่ะ ทุกคนก็คุยกันแล้วว่า เออ ขอเวลาก่อนถูกไหมครับ
ไม่ครับ แล้วทางคุณคุยกับบอสผมด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดีด้วยครับ คนที่ใส่ผ้าปิดปากอะ
เอาอ้วนต่อเลย
แล้วผมบอกตรงนะ ผมไม่เชื่อหรอกแปดคนรวมกันจะไม่มีเงินถึงสองแสนอะต่อคุณจะโกหกหรือจะแบบอะไรแต่ผมบอกเลยผมไม่เชื่อ
อาคุโรมาเนี่ย
ขออนุญาตครับ
เดือดดัน
ได้ยินไหมครับ
เดี๋ยวมันขาดนะครับเสียงมันขาด
แล้วหลุดหรือเปล่า
ผมผมผมได้ยินนะ ผมได้ยินอยู่นะที่พี่อ้วนพูด
ได้ยินครับได้ยินได้ยิน
อ่าอ่าครับ
อ่าโอเค
อ่ะ
พูดใหม่เลยก็ได้ครับได้ยินคำประโยคไหน
เอ่ออันนี้เดี๋ยวยังไงอาเจิ้งจะอธิบายหรือไงเมื่อกี้ที่บอก
เดี๋ยวรอรอรอให้พี่อ้วนพูดก่อน
อ่ะผมพูดไปแล้วกันเมื่อกี้
อ่ะ พี่อ้วนพูดไปแล้วขออีกรอบได้ไหมพี่อ้วนเสียงมันขาดครับเมื่อกี้โทษที
อ๋อผมบอกว่า ก็บอสผมอ่ะยื่นเสนอว่ามัดจำสองแสนใช่ไหมครับ แต่พวกคุณบอกมีไม่ถึง แต่พวกคุณอยู่กันแปดหรือเก้าคนไม่รู้ แต่ผมบอกว่าผมไม่เชื่อหรอกแปดเก้าคนอ่ะ เงินในตัวกับเงินในบัญชีอ่ะจะมีไม่ถึงสองแสนอ่ะ
เอ่อมีไม่ถึงจริงครับ
แล้วก็ มีคนที่ชื่อ คนที่ใส่ผ้าปิดปากดำคุยกับขึ้นเสียงกับบอสผมอีก เตือนแล้วทีหนึ่งก็ยังขึ้นอีก
หรือได้ขึ้นเสียงไหมฮะคุโร
ผมก็พูดปกติของผมนะ
<laughs> ไม่ใช่น้ำเสียงนี้เลยครับ
ฮะ
เลิกเข้าข้างกันเองได้แล้ว
ถ้าคุณคิดว่าเสียงผมพูดงั้นนะแล้วมันเป็นการขึ้นเสียงอะ
อันนี้คือคุยตัวตัวแทนตัวแทนหรือว่าจะมาคุยสามหนึ่งครับ
อันนี้ผมเป็นคน
หรือจะไปนั่งเฉยๆไปนั่งเฉยๆไหมครับเขาส่งตัวแทนมาคุยกัน
ผมเป็นคนคุยกันครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวผมคุยเองครับ
อันนั้นให้พี่เขาเป็นคนคุยก็ได้
อ่าก็คือตอนนั้นอาจจะมีพูดผิดใจกันใช่ไหมครับตอนเจรจาตกลงถ้ามุมมองคุณอ้วน
อ๋อ
ใช่ครับพอน้ำเสียงครั้งแรก มันไม่เหมือนครั้งที่สองครั้งที่สามใหญ่โตก็เตือนไปแล้ว ก็ยังจะขึ้นเสียงอีก
อ่าโอเคครับก็ถ้าน้ำเสียงมันไม่โอเคอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่า
ผมไม่รับครับ
อ่าไม่รับโอเคครับงั้นเรื่องนี้เราจะจบกันยังไงครับ
สองล้านห้าพวกผมจะยอมจบ
เอ่อผมให้ไม่ได้ครับ
ไม่มีข้อเสนออื่น
งั้นผมขออนุญาตครับสภาครับไกล่เกลี่ยให้หน่อยครับ
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเป็นตามขั้นตอนนะคะ ก็คือสองคนทางสภาให้มีการไกล่เกลี่ยกันแล้ว ก็จะเข้ากฎของทางสภานะคุณอ้วน
ครับ ก็คือเจ็ดวันผมตีต่อได้เลยถูกไหม
ถูกครับ
อันนี้ผมถามมัน
ถ้าสภาเคลียร์ให้แล้วพวกผมยังไม่อยากจบ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ขออนุญาตครับสภา
อ่า
เอ่อตีต่อนี่คือเขาตีเรื่องเดิมได้เลยป่ะครับ
ค่ะ
หรือว่าเรื่องเดิมไม่ได้แล้ว
ได้ครับ
สักครู่นะ
ผมถามแล้วผมคุยกับ
เดิมไม่ได้แล้วพี่เรื่องเดิมไม่ได้แล้วครับ
ใช่ใช่
สักครู่ครับรอสัก
อ่ะเมื่อ
เรื่องเดิม
ครู่ครับ
วานผมคุยกับหัวชมพูนะ
นะมานี่มานี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รอสักครู่ครับอ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวบอก
โอเคผมเงียบแบบ
ใจเย็นๆมานี่มานี่พี่พี่กู๊ดมานี่ก่อน ประชุมหน่อย
แต่เมื่อวานผมได้มาคุยกับทางสภาไปแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรอ้วนให้ให้เขาคุยกันก็ได้
โอเค
สาม สามวันสองล้านห้า ตอนแรกจะเอาแค่สองแสนห้า ถ้าเอาห้าแสนไปโรงพยาบาลนะ <laughs> อย่าเลย เอาอีกแล้วนะ เมื่อคืนไม่เข็ดนะเมื่อคืนโดนไปแสนนึงอะ หนึ่งแสนอะ
พี่แหลมจำได้ใช่ไหมว่าเราเมื่อวานเราคุยกับใครบ้าง
จำได้จำได้จำได้
โอเค
คือคือคือเรื่องมันเรื่องมันเล็กอะเรื่องมันเล็กอะ
ใจเย็นครับใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับทั้งสองคน
เรื่องมันเล็กอะแต่ว่าถ้าเขาอยากจะใส่กันให้ให้ให้ยับเลยอะก็ก็ดีนะ
ใส่มาตลอดแล้วสูตร
ก็ได้นะ
ต้องใส่เรื่อยๆครับกันมีเรื่อง แต่อยากไปแต่งตัวน่ารักน่ารักเมื่อ ต้องเรียกค่าที่เสียตำรวจเยอะ
อืมอันอันอันเห็นอยู่
จริงไม่ใช่ไม่ต้องรอ cooldown ก็ได้เปิดเปิดได้เลยอ่ะตามตามหลักแล้วอะถ้าเราจะแหก
อืมอืม
cooldown อ่ะ
ก็ก็ไปสรุปไงก็ไปก็ไป end up ตรงนี้ไง อ่ะก็คือ ตรงนี้คือเสียห้าแสนแท็กแท็กแก๊งแท็กแก๊งเจ็ดแล้วกัน
แล้วพกู๊ดแล้วเพกู๊ดเปิด shouting พวกผมได้ยินหมดเลย
อ๋อเหรอ งั้นก็ห้าจุดห้าแล้วกัน
ห้าแสนก็ไม่พอที่เสียไปอะกับของด้วยไงพวกเพน
คือพี่ไม่รู้
แต่หลักๆแล้วอะจะเสียค่า
สองแก๊งเนี้ยพี่รู้สึกว่าอยากให้มี
เสียประกัน
เพราะว่า
ค่าสอนอ
เขาเก๋ากัน
เสียเยอะ
ทั้งคู่
โดนจับ
แล้วแล้วก็ทรัพยากร
โดนบินเยอะ
พอกัน
พี่อ้วนพี่อ้วน
ครับบอส
มานี่นะพี่มานี่นะ เรียกแท็กแกงด้วยนะพี่
ว่า
เรียกเรียก
เออพอให้จบอะเอาสัก
ได้ยินได้ยิน
อย่างต่ำต้องห้าอันนะพี่
สิบสิบ
มันสูง
ไม่เป็นไรถ้าถ้าเขายอมให้จบอะ
สุดได้แค่นั้นครับ ใช่ใช่สูงสุดได้
เปิดเปิดกระซิบนะเปิดกระซิบ
แค่ห้า ใช่ใช่ใช่
ก็ถ้าเขายอมให้จบอะเราก็เรียกแท็กแก๊งจนให้ยุบไปเลยอะตีเรื่อยๆอะ
อืม
แต่ไม่จบ
ประมาณนี้แหละ
แต่เป็นผมผมรู้สึกว่าผมไม่อยากจบ
อืมไม่เป็นไรก็เปลี่ยนก็ได้แล้วแต่เลย แต่คนจะตีก็ต้องตี
แต่ถ้าตีก็ ใช่แต่ถ้าเกิดไอ้มามาถึงสภาแล้วมันมันก็เรียกไม่ได้แล้ว แต่ว่าไม่อยากจบ
เท่จัด
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยเออเรื่องใหม่เลย
แล้วดูพี่อ้วนยืนดิโคตรเท่
ไปไอหัวสตรอเบอรี่
โอเค ก็อันนี้ทางสภาได้มีการประชุมกันแล้วนะคะ คืออันนี้ต้องขอโทษคุณอ้วนไว้ก่อนเลยว่า จบหลังจบ story นี้ไปคือตัดจบแล้วคือจะไม่ให้เอาเรื่องนี้ขึ้นมาตีอีกค่ะ
แล้วเรื่องเรื่องนี้ที่ที่ฮาเดสหมายถึงคือเรื่องไหนฮะ
แต่ คือเรื่องเรื่องนี้ก็คือที่เดทถามตั้งแต่ต้นเรื่องอะค่ะว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรถูกไหมก็คือไอไอเรื่องคำพูดของเขาเนี่ยแหละค่ะ
งั้นผมตี
อืม
ผมจบยอมจบแค่เรื่องที่เขาขึ้นเสียงตอนสนทนานะแต่ผมไม่จบเรื่องน้องผมนะผมแยกประเด็นกันนะ
อ่ะโอเคก็อย่างที่เดทบอกครับว่าตอนต้นที่เดทถามว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรแค่นั้นอ๋อ
ไม่ไม่ ผมบอกก็คือให้สภารับรู้ว่าผมจะตีต่อแค่นั้นแหละ
ค่ะอันนี้ทางเนทเองก็เข้าใจว่ายังไงถึงตัดจบไปทุกคนเอ่อทั้งสองแก๊งก็ยังจะตีกันอยู่ดีแต่อยากให้เคารพกันนิดนึงว่าในเรื่องที่คุณบอกมาข้างต้นก็คือก็จะไม่ตีกันเรื่องนี้ตัดจบในเรื่องนี้ทางคุณหมีตะหุ่งโอเคหรือเปล่าคะ
ก็คือจริงๆวันนี้ที่ผมมาเคลียร์ผมอยากเคลียร์ทั้งประเด็นตั้งแต่ที่มันเป็นต้นเหตุเลยครับแล้วก็ประเด็นขึ้นเสียงด้วยคือมันเป็น story เดียวกันนะครับซึ่งมันจะควรจะเคลียร์จบถ้าสมมุติจะตีเรื่องอื่นในอนาคตมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งถูกไหมครับมันไม่ควรจะเอาเรื่องที่มันเป็นประเด็นตั้งแต่ทีแรกย้อนกลับมาตีกันอีกถูกป่ะครับเมื่อมันมันก็เท่ากับเราไม่ได้เคลียร์อะไรเลยถูกป่ะฮะ
ก็ก็ผมไม่เคลียร์ครับอันนี้สภาบังคับจบ
ก็มันต้องจบป่ะครับถ้าอย่างนั้นถ้าสภาบังคับจบ
ก็ผมจบแค่เรื่องเดียวไงครับ
ก็มันเรื่องเดียวกันไหมครับ
มันสำหรับผมคนละเรื่องอะ
เหรอครับ
มีอะไรวะล่ะ
มันไม่ได้เริ่มมาจากมันเริ่มมันไม่ได้เริ่มมาจากที่เดียวกันเหรอครับ
เอาอย่างนี้เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องตั้งแต่ที่เราตีกันมาตั้งแต่วันแรกอะค่ะจนถึงวันเนี้ยคือต้องตัดจบค่ะถ้ามันจะมีเรื่องอะไรที่จะผิดใจกันหลังจากนี้ก็คือ
งี้งี้ งี้ถ้าสภาที่บอกผมเมื่อวานก็คือสภาบอกมั่วเหรอครับอันนี้สภาจะรับผิดชอบพวกผมยังไงอะเมื่อวานที่ผมมาคุยอะที่เรียกผมมาคุยอะสภาตอบผมแบบนั้นอะแล้วตอนนี้สภาตอบผมอีกแบบหนึ่งอะแล้วถ้าอนาคตสภาเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งอะแล้วผมจะเชื่อใครได้อะอันนี้ผมไม่อยากว่าสภานะแต่ว่าเมื่อวานสภาเป็นคนพูดมาเองเลย
อันนี้อ้วนใช่ไหม
อ่าอันเนี้ยเดทถึงได้บอกว่าเดทต้องขอโทษคุณอ้วน
อ่ะอันนี้คืออ้วนใช่ไหม
ใช่อันนี้ผมอ้วนฮะ
ใช่ค่ะ
ขนาดกูไม่ได้เข้ามามาเมื่อวานนะเว้ยแค่มึงพูดเมื่อกี้กูยังไม่ชอบมึงเลยนะเว้ย
เป็นความผิดเราจริงๆใจใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นอ่าคือ
ทำไมอ่ะมึงทำไมอ่ะแล้วเอออ่ะแล้วมึงทำไมอ่ะ
ใจใจเย็นครับพี่อ่ะพี่สะเดาฮะ
ทำไมเหรอมีมีปัญหามากใช่ป่ะ
เมื่อกี้
ไม่ทำไมคืออะไรครับอันนี้
กี้พาด พาดพิง
ไม่ไม่
คืออะไรครับ
สภา
คือคือ
คืออะไรครับทำไม
ว่าอะไรเหรอคะ
ขนาดแบบ
คือ
คือคือคือกูไม่ได้มาเมื่อวานมึงไม่รู้อะไรแต่ว่า
เมื่อวานผมมา สภาฟังก่อนนะครับเมื่อวานสภามาคุยกับผมปรึกษากันผมก็ถามเขาไปดีๆเขาบอกว่าได้อันนี้คือผมอะคุยกับสภาแล้ว
แล้วไงอีกคะ
แล้วพอมาวันนี้สภาบอกอีกแบบนึง
อีกแบบหนึ่งคืออะไรคะ
ไม่คือวิธีพูดของมึงอ่ะเมื่อกี้คือแบบอ้วนมึงก็เคยเจออ่ะเจอพี่ตรงหน้าสภาเจอที่ผับเจออะไรก็คือคุยกันปกติเป็นแบบอ่ะคุยกันได้แต่ว่าเมื่อกี้บอกมันอย่างเงี้ยบอกว่าทีมสภาน้องพี่ทำอะไรไม่ได้คือ
ก็คือเราตัดจบ
ผมไม่ได้พูดทำอะไรไม่ได้แต่ผมพูดว่า
ไม่แล้วมึงแล้วมึงไม่ไม่มึงอะไรอ่ะมึงอะไรกับมึงอะไรนักหนาวะ
ใจใจเย็น
อะไรแปลว่าอะไรครับ
อ่ะแล้วมึงพูดอะไรอ่ะเมื่อกี้มึงพูดอะไรนักหนา
อ้าวผมก็อธิบายตามที่ผมมาเนี่ย
อ่า
อ้วน อ้วนอ้วนให้พี่คุยต่อให้ไหม
เอาอย่างงี้ อ่าใจเย็นใจเย็นคุณอ้วน
อ้วน
คืออันเนี้ยแหละค่ะที่ที่ทางเดทอะค่ะอยากจะขอโทษคุณอ้วนนะคะคือ เอ่อมันเป็นการบกพร่องของสภาสภาเองอันเนี้ยเดท เดี๋ยวเราค่อยคุยกันทีหลังเรื่องการรับผิดชอบตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเค คือ เดทอยากให้ที่เดทตัดจบอะค่ะคือการตัดจบนะคะตั้งแต่ story ที่พวกคุณอะทะเลาะกันตั้งแต่วันแรกจนถึงวันเนี้ยค่ะคือจะไม่เอาเรื่องตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ มาทะเลาะกันอีก แต่เดทเชื่อว่าเดทเชื่อแหละ ว่าวันหนึ่งคุณแค่ขับรถชนกันนิดนึงหรือเกี่ยวกันนิดนึงพวกคุณก็จะหาเรื่องตีกันได้อยู่แล้วหลังจากเจ็ดวันนี้ โอเคไหมคะคือการตัดจบครั้งนี้ตามกฎเลยนะคะคือทางสภาจะให้เรียกของมูลค่า อ่าไม่เกินห้าแสนและแท็กแก๊งต่ำสุดสามมากสุดห้าค่ะ ทางคุณอ้วนนี่จะเรียกยังไงเอ่ย
ก็แม็กทุกอย่างฮะ
ทุกอย่าง คือจะเรียกเป็นเป็นเงินหรือเป็นทรัพย์สินอะไรดีคะ
ก็เอาเงินห้าแสนแล้วก็แท็กแกงห้าอันกันเลยครับ
โอเคค่ะ เอ่อทางหมีตะหุ่งคะ คือทางสภาได้ไกล่เกลี่ยแล้วนะคะเอ่อมูลค่าของคือห้าแสนแล้วก็แท็กแก๊งห้าค่ะ ทางหมีตะหุ่งพร้อมที่จะจ่ายเลยไหมเอ่ยแล้วก็โอเคไหม
ครับผม เอ่อ อุ๊ย เอ่อโอเคครับแต่ว่าถ้าสมมุติผมขอเวลาก่อนได้ไหมครับเพราะว่าที่ผมเล่น story มาเนี่ยก็ เอ่อมันถึงที่สุดแล้วจริงๆครับผมถึงมาเจรจา
ทางคุณอ้วนนี่ให้เวลาได้เท่าไหร่คะ
วันเดียวครับ
วันหนึ่งห้าแสนเลยเหรอครับ ผม
ใช่ครับพวกผมฟาร์มกันได้ครับ
ผมทำกันไม่ได้ครับเพราะว่า ผมอาจจะหนึ่งด้วยผมมีเวลาไม่เท่ากับพวกคุณอ้วนนะครับ
เดี๋ยวเรื่องข้างนอกมาครับเรื่องข้างนอกพวกผมก็ทำงานครับ
เอ่อ ผมผมไม่ได้บอกครับคุณอ้วนใจเย็นนะครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คุณอ้วนครับผมบอกว่าผมมีเวลาไม่เท่าคุณอ้วนนะครับผมผมพูดแค่นี้ผมไม่ได้เอาเรื่องตรงไหนมาเลยนะ
งั้นมีทรัพย์สินอะไรมูลค่าที่มันตีเท่าห้าแสนได้มั้งครับ
เอ่อมีอะไรต้องการบ้างครับเดี๋ยวผมจะดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
บอสอยากได้อะไร ที่มูลค่าเทียบเท่าห้าแสน บอส
ครับพี่ เขาไม่มีอะไรเขามีอะไรบ้างอ่ะปูนมีไหมอ่ะพี่
อยากได้อะไร ปูนกับเคเคเหรอ
ปูนมีไหมฮะ ปูนเคเคมีไหมครับ
เออเดี๋ยวผมต้องขอไปดูก่อนนะครับพอดีมันอยู่ที่ตู้อะครับว่ามันมีอะไรบ้างอันนี้เลยอยากสอบถามก่อน
ปูนกับเคเคครับ
คือเอามาเป็นหลักประกันก่อนก็ได้ครับแล้วถ้าคุณหาเงินได้คุณค่อยมาเอาคืนไปแค่นั้นแหละครับ
ว่า เอ่อ
รถคุณมีรถอะไรอ่ะ
ของแก๊งหรือของส่วนตัวครับ
ผมก็ไม่รู้อ่ะที่เอาให้ผมได้อ่ะคุณมีรถอะไรครับ
เดี๋ยวผมขอดูทรัพย์สินก่อนได้ไหมครับว่ามันมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวผมแจ้งอีกทีได้ไหม
เออ
ต้องไปดูที่ตู้ก่อนนะครับ
คือมันต้องจบตรงเนี้ยครับ
ภายในวันไหนฮะใช่
ใช่ใช่ใช่มันต้องจบตรงเนี้ยค่ะคือ
ถ้า ถ้าจบตรงนี้ผมถึงขอผมผมถึงบอกผมขอเวลางั้นผมขอเวลาสามวันครับ
อืมให้เขาให้เขาสักสามวันได้ไหมคะ
ให้สองวันฮะ
เอ้ย
<laughs> ถ้ากลับ
สามก็คือสามดิทำไมต้องมา
ใจเย็นใจเย็นพี่
ไม่ ไม่ผมถามไง
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
สอง
ผม
มึงมึงเดี๋ยวนะมึง มึงเป็นคนน่ารักมาตลอดนะเว้ยทำไมมึงต้องต้องเป็นคนอย่างนี้ในวันนี้ด้วยวะ
ไม่ตอนผม
ไม่พี่มันเป็นการต่อรองกันครับพี่ใจเย็นพี่กูมันเป็นการต่อรองกันพี่
ตอนที่ผมจบ ใช่มันคือการต่อรองเฉยๆพี่กู๊ด
ใช่ใช่
มันเป็นการต่อรองพี่มันเป็นการบีบซึ่งกันและกันพี่แก๊งกับแก๊งกันอย่างเงี้ยพี่
ผมได้เต็มที่ที่สุดคือสามวันครับ
อ่ะ อ่า
ก็เรื่องของพวกมึงแล้วกันนะ
อ่ะอ่ะงั้นงั้นเดทเดทขอถามหน่อยว่า คุณทางหมีตะหุ่งนี่สามารถจะให้เป็นทรัพย์สินอะไรคะเงินหรือของ
อ่าเดี๋ยวเป็นเงินครับสามวันเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
อ่าฮะ
เริ่มนับเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
เอ่อแต่
อย่าพึ่งนะครับอ่าอ่ะ
ทาง ทางเดทก็แบบแบบบีบบีบเขาบีบทางทางเขาเยอะอะค่ะ คือ เดทขอสักสองวันได้ไหมคะ โดยการที่ว่าถ้าสมมุติไอ้สองวันเนี้ยค่ะเอาเป็นอย่างนี้ได้ไหมคุณอ้วน
ให้หน่อยได้ไหม
สองวันเนี้ยคือเนี่ย เวลาในสองวันเนี้ยค่ะถ้าคุณยังหาเงินมาไม่ได้คุณ
ว่าไงนะ
เอาเป็นทรัพย์สินอย่างเช่นรถอะไรก็ได้ค่ะที่มูลค่าเกินห้าแสนสัก สักเจ็ดแสนหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะขึ้นไปประมาณสักเจ็ดแสนแล้วมาจำนำไว้กับเขาก่อนได้ไหมคะแล้วพอมีเงิน
เรื่องสภา ผมไม่ไม่อยากมีเรื่องกับสภาอยู่แล้วอะพวกผมอะ
มีเงินสักห้าแสนเนี่ยค่อยมาถ่ายกลับอันนี้คุณอ้วนโอเคไหมคะ
เพราะเขาครอบคลุมแก๊งไง
ได้ครับ
มันมันไม่คุ้มอะ
อันนี้ถ้าเกินสองวันใช่ไหมครับ
อ่ะแล้วทางหมีตะหง ใช่ไม่คือถ้าใช่ถ้าคิดว่าหาเงินห้าห้าแสนในสองวันนะไม่ได้แล้วอะค่ะคือค่อยค่อยเอารถมาจำนำหรือเอาสิ่งของอะไรมาจำนำ
หรือถ้าสมมุติมันหาไม่ทันจริงๆสามารถเอา
อืม
เอ่อ ปูนหรือ เค เค บวกกับเงินอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับให้ครบห้าแสน
ได้ไหมคะคุณอ้วน
เอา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 เป็นเงินมาเลยก็ได้ครับคุณเอาเคเคปูนไปขายเลยก็ได้ครับมันขายง่ายครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวผม
มันขายง่ายอยู่แล้วตอนเนี้ยเคเคขายง่ายเลยครับถ้ามีเอาเงินดีกว่าง่ายกว่าครับ
ใช่ปูนปูนก็ขายง่ายมากครับ
จบกว่าครับ
ถ้างั้นก็ สองวันก็ได้ครับ
อืมโอเคตอนงั้นเดทขออนุญาตตอนถ้าสมมุติว่าในภายในสองวันแล้วจะต้องเอาของมาจำนำกันเดทอยากให้สภาค่ะอยู่ตรงนั้นด้วยได้หรือเปล่า
โอเค
เพราะว่า ถ้าสมมุติมันมีการไม่คืนกันเกิดขึ้นมาอันนี้คือถ้าเขามีครบห้าแสนแล้วต้องคืนของเขานะคะ ทาง Thongsuk โอเคหรือไม่โอเคไหม
คือ
หมายถึงถ้าสองวันเขาไม่มีเงิน
ถึง
เออไม่ไม่ไม่ค่ะคือเขาจำนำเขาถ้าสองวันอ่ะคือเขาหาเงินมาห้า
ใช้เรียกตังค์กับสภาเยอะเลยเหรอ ไม่
อ๋อ
แสนไม่ได้
แต่ไอ้
ใช่ครับ
ถูกไหม
ที่พี่อ้วนเขาบอกไง
คืนครับ
อ่า
เมื่อวานเขามาคุยอีกแบบสภาวันนี้มาพูดอีกแบบ
โอเคแล้วเขามาถ่ายของคุณก็ต้องเอาให้เขานะ
คืนครับสัญญาก็คือทำสัญญากับสภาเลยครับ
อ่า โอเค
สองฝั่ง
เขาคง
เดี๋ยวจะมี
สภารับรู้
เข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่าที่มาพูด
มีการทำ เดี๋ยวมีการทำสัญญานะ
แต่การจำนำมันก็ต้องมีระยะเวลาเหมือนกันนะฮะ ถูกไหม
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันตอนนั้น
ใช่ ได้ครับ
โอเคหรือเปล่าครับทางหมีตาหุ่ง
ครับตามนั้นเลยครับ
คือที่เรสอยากตัดจบอะอยากให้เข้าใจส่วนหนึ่งทางคุณอ้วนเองเขาก็เสียทรัพยากรเยอะทางคุณเองก็เสียทรัพยากรเยอะ ไม่ได้เข้ามาควบคุมแต่อยากให้พวกคุณนะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขกันมากกว่าเอาจริงๆแล้ว คือถ้ามันพูดคุยกันได้ก็อยากจะให้พูดคุยกันนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่คำพูดอะ อย่างที่มีคนเคยพูดไว้อะค่ะคือเราคือเราจะได้ยินแต่น้ำเสียง หน้าตาเราก็นิ่งกันทุกคนถูกไหมคะ ก็ ลองพูดคุยด้วยน้ำเสียงที่ที่พวกเราคิดว่ามันเป็นมิตรกันที่สุดอะค่ะ อะไรที่มันคุยกันได้ก็ก็ลองคุยกัน เอ๊ะ
ได้ครับผม
หลังจากนี้ก็
สองวัน
ครับสองวันแล้วก็ถ้ามีการจำนำอะไรกันเกิดขึ้นให้มาที่ทางสภาโอเค
ห้าทุ่มครึ่งวันที่ยี่สิบหกนะโอเคไหมครับ
โอเค
เอ่อครับผม
แต่ตอนนี้เดทอยากให้ เอ่อเป็นแท็กแก๊งห้าแท็กเอ่อส่งให้ทาง Thongsuk ก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้ครับ
โอเค
กระเป๋าแปดศูนย์หนึ่งนะ
อันนี้คือตัดจบนะคะ
ครับผม
story ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้จะไม่เอามารวมเป็นเอ่อในการตีครั้งต่อไปนะคะเข้าใจกันทั้งคู่นะ
เข้าใจครับ
ครับห้าแท็ก
โอเค
แล้ว cooldown เริ่มนับตั้งแต่ วันที่ส่งของครบใช่ไหมครับหรือยังไงเอ่ย
เริ่ม
วันนี้เลย
เอ่อ ตั้งแต่วันนี้เวลานี้เลยค่ะ
อ่าได้ครับ
โอเคเมลอนฝากด้วยอืมประกาศ พอประกาศปุ๊บก็นับตั้งแต่นับตั้งแต่ขึ้นประกาศเลยค่ะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ ก็ มีเบอร์สภากันทุกคนนะ ถ้าสมมติเกิดเรื่องอะไรหรือ มีปัญหาอะไรก็โทรมาปรึกษาได้นะคะ
อ่าครับ
ทั้งสองฝ่ายมีอะไรไม่พอใจในการตัดสินของสภาไหมคะ
เอ่อ
ขอเสริมนิดนึงครับ
ค่ะ
คือเอ่ออยากจะถามทางฝั่งพี่ๆ Thongsuk นะฮะ ว่ายังมีเอ่ออะไรติดใจหรือว่า มีอะไรไม่ไม่ไม่พอใจทางฝั่งเอ่อมีแต่หุ่งหรือเปล่าสามารถพูดได้นะ
อ่าอันนี้มันจบแล้วครับก็ไม่เป็นไรครับผม
พอดีเห็นบอกว่าถึงขั้นว่าจะตีกันให้แตกให้ตายกันไปข้างหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็ มัน
เดี๋ยวผมพูดเดี๋ยวมันก็วนอีกเดี๋ยวพี่กู๊ดด่าผมอีก
คือเมื่อกี้จบจบไปแล้วครับ
ผมก็เลยจบดีกว่า
คำพูดนั้นมันก็ยังไม่จบตอนนี้เรา
อ๋อ
ใช่
คุยกันจบแล้วครับ
ครับ
อ๋อโอเคครับขอขอบคุณมากครับ
ฝั่งพวกผมก็ขอโทษด้วยถ้าผมทำอะไรที่มันเกินเลยหรือว่าล่วงเกินฝั่งพวกคุณไปผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับ
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรครับขอโทษเช่นกันครับ
เฮ้ยไปหาจังหวะแบบทิมกันเท่ๆกว่านี้ดีกว่า
อ่า ถ้าถ้าเท่าที่ที่พี่กู๊ด ที่พี่กู๊ดอธิบายก็คือให้ทั้งทั้งคู่อะพร้อมแล้วก็ค่อยค่อยมาทิมกันเท่ๆกันดีกว่าประมาณนั้นนะฮะ
ไม่ใช่
<laughs> เออยกยกเลิกหน่อยยกยกเลิกทั้งทั้งคู่นะ
หรือถ้าตรงนี้ตรงนี้เลยก็ได้นะถ้าถ้าถ้าพร้อมก็เอาได้นะ
อ่าผมไม่พร้อมตั้งแต่แรกแล้ว
มัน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 มี cooldown กันทั้งคู่ฮะพี่ตอนนี้
ก็นั่นไง
ติด cooldown
ก็ไม่มันก็ไม่พร้อมไง ถ้าจังหวะที่มันพร้อมเนี่ยก็ใส่กันเลย จังหวะที่มันถูกต้องก็ใส่กันอย่างนี้ดีกว่า พี่ว่ามันแบบดีถูกต้องสนุก คือมันดีดีกว่าตรงเนี้ยไม่ใช่ตรงเนี้ยไม่ใช่วันเนี้ย
อย่างที่ข้างต้นอ่ะที่เดทฟังนะคือ เดทว่ามันเหมือนมันมีการเข้าใจผิดหรือมีการเหลื่อมอะไรกันเกิดขึ้น ตั้งแต่แรกอ่ะคือไม่ได้อยากจะให้ตีกันเรื่องนี้ถามว่าคุยกันเรื่องนี้ต่อได้ไหมพวกคุณอ่ะสามารถที่จะคุยหรือปรับความเข้าใจไอ้เรื่องตรงเนี้ยได้อยู่นะคะ ไม่ใช่แบบว่าจะทะเลาะกันอีกคือไม่ได้ห้ามเอาเรื่องตรงเนี้ยมาทะเลาะแต่สามารถที่จะพูดคุยกันได้ว่ามันผิดกันตรงไหนเผื่อที่จะว่า พวกคุณจะเข้าใจกันมากขึ้นก็ได้นะคุณอ้วนลองคุยกันไหม
คือให้ผมพูดเหรอแล้วคือ
อ่าลองลองลอง
แล้วฝั่งฝั่งหมีอ่ะที่บอกว่าพวกผมมีดีแต่จำนวนคนอ่ะมันคืออะไรอ่ะสภาเขาห้ามพวกคุณขึ้นเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับ คือตรงนี้เคลียร์กันแล้วไม่ใช่เหรอครับจะคุยกัน
ไม่ไม่ ไม่ได้ให้พูด
ไม่ไม่ให้ย้ายกัน
เนี่ย ผมผิดอีกแล้วเนี่ย
ให้
ไม่ผิดครับไม่ผิดคือ คือคือหนูหนูคิดว่าถ้าหากว่า
ไม่มีอะไรพูดดีกว่าจะได้จบ
คือคือหนูหนูเห็นว่าคือเคลียร์กันตกลงข้อเสนอก็จบเรียบร้อยแล้วก็แยกย้ายกันไหมครับ
โอเคครับ
ครับ ผมว่าอย่างนั้นดีกว่าครับ
เดทหมายถึงว่าให้ให้ใจเย็นๆแล้วค่อยมาพูดไม่ใช่พูดกันตรงนี้
มีมีคน
เออใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนเออครับ
ต้องการพูด
ครับ
พูดกันแบบใจเย็นๆนะคะขอโทษขอโพยกันตรงนี้จะดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มันมีแต่คนร้อนกับร้อนอยู่ฮะต้องแบบรอให้มันเย็นกว่านี้
เดี๋ยวผมก็โดนอีกเนี่ย
เออ
ชอปติ้งฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคุยดีกว่าไหมฮะใช่
ไม่ไม่มีอะไรครับ ผมขออนุญาตนิดนึงพี่อ้วนผมขออนุญาตพี่ ผมอยากให้ผมให้อาเจิ้งผมอยากให้อาเจิ้งกับพี่แก้วอ่ะ คือเปิดใจเคลียร์กันนิดนึงว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นจริง
ก็มันเคลียร์ไปแล้วไม่ใช่ครับ
ตอนนี้มันเคลียร์ไปแล้ว
เป็นการปรับความเข้าใจครับเป็นการปรับความเข้าใจกัน
ใช่
ก็เดี๋ยวให้เรื่องอนาคตได้ไหมครับ ถ้าจะปรับความเข้าใจ
ได้ครับ
นี่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่จบปะอันนี้ตัดจบแล้วปะ
ได้ได้ได้
เดทถึงได้บอกไงคะว่าใจเย็นๆกว่านี้ค่อยคุยกันครับ
ขอโทษนะครับ
ใช่
แล้วทำไมไม่ปรับความเข้าใจกันก่อนตั้งแต่เรียกข้อตกลง พวกคนแก่นิสัยไม่ดี
เอ้า
มันเป็นบทไอายุ